No estaba preguntando.
ก็สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กับในใน map Roblox เช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ใน map Blush Canyon หรือเปล่าดินั่นแหละค่ะทุกคน เราไปเริ่มเล่นกันเลยนะคะเราเข้ามาแล้วเราก็เกิดอยู่ตรงนี้เลยเพราะว่าเราอาจจะเคยชนะแล้วหรือเปล่า เราไปดูตรงนี้กันเลยนะคะเดี๋ยวนะความจริงมันต้องอยู่ข้างล่างอะเดี๋ยวเราจะออก ยากสุดที่เราเคยเล่นมาแหละยากที่สุด I see you ว้าวเออไปกันเลยค่ะ Let's go do we stay อ่ะนี่นะคะแมปที่ยากที่สุดที่เราเคยมา มันยากจริง ไม่ได้เล่นนานมากคือยากมากสักหน่อยจะหัวร้อนไปกันเลยค่ะ Let's go no โอ้ยเราหัวร้อนแล้วนะจะบอกให้ แค่นี้เราก็โอ้ยเราจะไม่ได้เล่นให้คนดูแล้วนะ จะบอกไว้ก่อนนะคะ แบบนี้มันเป็นแบบที่ยากโอ้ยหัวร้อนแล้วนะ จะบอกให้ จะพูดอะไรออกมาแล้วนะ ใครอยากไปเล่นแบบนี้ก็กด กดใต้คลิปเลยนะอุ้ยอุ้ยไม่ยากมากเลยอ่ะไปกันเลยค่ะต่อต่อต่อวิววิววิวเอาไปตรงไหนดีไปตรงนี้โอเคสเตย์วิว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 ติวเราจะทนได้ไหมนะคะโอ้โหเกือบแล้วค่ะทุกคน มันใกล้จะชนะแล้วด่านข้างในมันจะยิ่งยากเข้าไปอีก ไปกันเลยค่ะ ลุย ลุยค่ะทุกคนเราเกือบถึงแล้วอ่ะช่วยเป็นกำลังใจให้เราหน่อย ใครก็ได้ช่วยทีเราจะได้จบคลิปแล้วแหละทุกคนวันนี้อ่ะเป็นแบบที่ยากที่สุดละ ถ้าอยากไปเล่นก็กดใต้คลิปเลยนะ กดคำอธิบายอ่ะนั่นแหละค่ะทุกคน แล้วก็เล่นเลย ไปเล่นเลยโคตรยาก ยากมาก ยากกว่าคณิตศาสตร์อีก แต่คณิตก็ยากเหมือนเดิมอะเดินเดินค่ะ ยังไม่ถึงไหนเลยขอลองเพลงกูนะคอยเปิดจะได้เฮียฟังคุณดาวคุณใจ โอ้ย เออเล่นแบบธรรมดา ไม่ใส่เสื้อผ้าหรอ บ้าหรือ อ้า สงสัยจะได้จบคลิปแล้วแหละทุกคนวันนี้ มันผ่านไปเร็วมาก คือมันแย่มากอะ ถ้าไปเล่นมาแล้ว อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะว่าเล่นเล่นมาแล้วเป็นยังไงบ้าง หัวร้อนไหมหรือว่าชนะ ชนะเลยแบบเล่นครั้งเดียวชนะเลยไม่รู้อะอะไรขอทุกคนคอมเมนต์มาได้เลยนะ ไปกันเลยลุยต่อลุยต่อเนาะ ลุยลุยลุย ลุยมากโอ้โหแมปทำดีนะเนี่ยมีเงาด้วย อือฮึไปกันเลย ลุยตรงนี้แหละยากที่สุดละ ทุกคนแล้วผมก็จบคลิปวันนี้แล้วตรงนี้เลยนะคะ ทนไม่ไหวละไปเล่นแทนเราเลยนะ ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย